สวัสดีค่ะ พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel สาวอุดรจ้อนสิแล่น สิจ้อนสิแล่นไปไส เป็นคำพังเพยโบราณโบราณเว้าซื่อๆดอก มันคล้องจองกัน เพิ่นเลยเว้าซื่อๆนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวพี่นีสิมีแนวมาเว้าสู่ฟังว่า น้อง FC คนหนึ่งเพิ่นถามมา ว่าแฟนพี่นีเฮ็ดงานหยัง จั่งเกษียณได้เร็วปานนี้จ้ะ แฟนพี่นีชื่อโกโก้เนาะค่ะเนาะ ชื่อเล่นลาว ชื่ออีหลีลาวกะ ชื่อจริงๆลาวกะคอนราด โวเจลเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลาวตั้งชื่อนิกเนมลาวขึ้นมาเป็นโกโก้ เพราะว่ามันเอิ้นง่ายกว่ากันเนาะ จ้า แฟนพี่นีเปิดร้านขายจักรยานกับมอเตอร์ไซค์อยู่จังหวัดว่าซั่น อยู่สวิตเซอร์แลนด์ เปิดร้านใหญ่เติบอยู่จ้ะ พี่นีเห็นอยู่ แต่ว่าตอนนั้นบ่ทันรู้จักกันกับพี่นี เพิ่นทันได้เลิกกันกับเมียเพิ่นเนาะ ตอนเพิ่นเปิดร้าน พี่นีก็กายไปกายมาอยู่ เพราะว่าเป็นทางผ่านที่เข้าไปในเมืองน่ะจ้ะ พี่นีก็ย่างผ่านดู๋ๆ โอ้ เสียงมาเริงเคิงค้าง พี่น้องคะ เพิ่นมาเฮ็ดหม่องเก็บรถ แฟนพี่นีสร้างหม่องเก็บรถให้ค่ะ เพิ่นก็เปิดร้านมาหลายปีอยู่จ้ะพี่น้องคะ เพิ่นเปิดร้านมาประมาณ 10 กว่าปี คันจำบ่ผิด เพราะว่าลาวเปิดก่อนลูกผู้น้อยลาวเกิด ลูกผู้น้อยลาวได้ 15 16 ปี ลาวก็แยกกันกับเมียลาวค่ะ ลาวก็เลยบ่มีใจ บ่มีกำลังใจในการเฮ็ดงาน ทำร้านต่อไป เพิ่นก็เลยขายร้านฝากธนาคารค่ะ การฝากธนาคารอยู่เมืองนอกนี่คือ คันเราฝากแบบบ่ถอนเลยจั่งซี้ เงินดอกมันสิสูงค่ะ แฟนพี่นีก็เฮ็ดประกันนำพร้อม ก็เลยได้เงินประกันกับได้เงินดอกของการขายฝากร้านนั่นล่ะจ้ะ ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ลาวแบบอยู่แบบสบาย ลาวบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยจ้ะพี่น้อง ลาวก็ส่งเงินให้พี่นีใช้ 3 เดือนเทื่อค่ะ เดือนนี้ สิ้นเดือนนี้ล่ะจ้ะ พี่นีก็สิได้เงินโอน 3 เดือนเนาะ แต่ว่าก็ใช้ระมัดระวัง อย่าสุรุ่ยสุร่ายค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าหลายอยู่จ้ะ ถือว่าหลายอยู่ สำหรับเมียฝรั่งสมัยซุมื้อนี้เนาะ ฝรั่งเพิ่นรู้มากเด้ซุมื้อนี้ แต่ว่าแฟนพี่นีก็ให้พี่นีใช้แบบสบายๆ เพราะว่าเป็นหยังจั่งให้ว่าติ เพราะว่าพี่นีตกลงกับลาว พี่นีเป็นคนสร้างบ้านที่อยู่ตรงนี้ค่ะ สร้างบ้านกับเฮ็ดฮั้วภายใน 2 ไร่ 2 งาน ทำรั้วพร้อมกับทำบ้านค่ะ บ้านน่ะ 200 ตารางเมตร แล้วก็พี่นีก็สร้างหม่องเก็บของให้ลาว แล้วก็พี่นีก็สร้างหม่องใส่เก็บรถเก๋งน้อยของพี่นีเนาะ ก็เบิดเงินหลายอยู่จ้ะ ตอนนี้ลาวก็มาสร้างหม่องออกกำลังกายให้ก็แล้วแล้วนี่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สร้างหม่องเก็บรถใหม่ สร้างหลายๆ แล้วเขาเลยถามว่าแฟนพี่นีทำงานอิหยังว่าซั่น แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งอะเป็นของพี่นีค่ะ เป็นเงินพี่นี แล้วก็ลาวก็บ่ต้องเฮ็ดหยัง ลาวก็มีเงินใช้ แบบว่าบ่ต้องลำบาก ลาวบ่ให้พี่นีเฮ็ดหยัง พี่นีว่าสิ ตอนแรกพี่นีย่นบ้านเข้ามาในหลายๆ เนาะ พี่นีว่าสิเฮ็ดร้านอาหารข้างหน้า แล้วก็คันบ่ได้เฮ็ดอันนี้เนาะ พี่นีก็สิไปขายของอยู่ตลาดอิหยังประมาณซี้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขายอิหยังประมาณซี้ ลาวบ่ให้เฮ็ด ลาวว่าบ่ต้องเฮ็ด ไปเที่ยวมันสิลำบาก ประมาณจั่งซี้ ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ก็อยู่แบบทำงานสวนทำงานหยังนี่ล่ะจ้ะ พี่นีก็ นี่ล่ะ FC ถามมา พี่นีก็ตอบไปแล้วค่ะ พี่นีตอบไปแล้วเนาะ คนไทบ้านก็ถาม ถ้าคนไทบ้านได้เห็นคลิปพี่นี เขาเจ้าก็สิรู้ว่า อ๋อ เพิ่นนั่น เพิ่นบ่ต้องทำงาน แล้วเพิ่นเกษียณแล้ว เพิ่นเกษียณแล้วมาอยู่กับพี่นีค่ะ เกษียณแล้ว นี่ล่ะปีแรกที่ลาวขอเกษียณมา ลาวก็สิอยู่ได้หลายเดือนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ได้ 5 ปีเด้ เกษียณนี่ แต่ว่าก็ต้องไปสแตมป์อยู่ ตม. อิหยังประมาณซี้ แต่ว่าพี่นีก็บ่รู้เนาะ พี่นีเล่าไปหลาย เดี๋ยวผู้เพิ่นเกษียณก่อนเพิ่นสิว่ามันบ่แม่น บ่แม่นจั่งซั้น อิหยังประมาณซี้จ้ะ <laughs> บัดนี้พี่นีก็อยู่แบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับลาว ลาวมีความสุข มีความสุขค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่กับพี่นีเนาะ พี่นีเป็นคนใจดี เป็นคนเทคแคร์เก่ง เป็นคนเฮ็ดกับข้าวเก่ง เป็นคนอารมณ์ดี พี่นีเป็นคนอารมณ์ดี เมื่อวานร้องเพลงคาราโอเกะค่ะ ร้องใส่เฟซบุ๊ก ร้องใส่ยูทูบบ่ได้ พี่นีร้องใส่เฟซบุ๊ก ร้องหลายเพลงอยู่จ้ะ แล้วบัดนี้ พี่นีเป็นคนเอาใจเก่ง เทคแคร์เก่ง ขนาดบ้านเป็นของพี่นี ที่เป็นของพี่นีเด้ค่ะพี่น้อง พี่นีก็บ่คิดจั่งซั้น พี่นีบ่แม่นของฉัน ฉันสิต้องเลิศกว่าเธอ เลิศกว่าผัวจั่งซั้น บ่แม่นค่ะพี่น้อง พี่นีอ่อนหวาน พูดดีกับสามี แต่กี้เว้าบ่ดีเด้จ้า แต่มาอยู่นำกันใหม่ๆ พี่นีสิเอาแต่ใจเจ้าของ ทะเลาะกันอยู่เด้แต่กี้ แต่ตอนมาอยู่ใหม่ๆ แต่เดี๋ยวนี้บ่แล้วจ้า พี่นีสิปรับโตใหม่ สิเป็นคนใจเย็น สิเป็นคนเอาใจสามีดีๆ เว้านำลาวม่วนๆ เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ คุยนำลาวดีๆ เทคแคร์ลาวนี่ปานเทวดาน้อยค่ะพี่น้อง มีอีกบ่ FC เพิ่นก็เขียนคอมเมนต์มา ทำกับข้าวอร่อย ทำงานบ้านก็เก่ง เอาใจสามีก็เก่ง อย่างนี้แหละนะ สามีถึงรัก แม่นอีหลีจ้ะ แม่นความลาวเว้าอีหลี แม่นความ FC เพิ่นเว้าอีหลี พี่นีเอาใจผัวเก่งอีหลี คำใดม่วนเว้าโลดจ้ะ คำใดดีเว้าโลดพี่น้อง อย่าไปคิดว่าเขามาอาศัยเฮา เขาเป็นคนให้เงินใช้ เขาก็ต้องบ่คิดน้อยคิดใหญ่ เขาสิให้เฮาเบิด บัดสุดท้ายที่จริงลาวเป็นคนขี้ถี่เด้ แฟนของพี่นีขี้ถี่ขี้ถี่ บัดทีนี้ให้ทุกอย่าง ให้พี่นีทุกอย่าง <laughs> ไปเที่ยวจั่งซี้ก็ อุ้ย สำบาย บ่ต้องจ่ายหยังค่ะพี่น้อง อีก 10 กว่ามื้อนี่พี่นีก็สิไปจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตา พี่นีสิถ่ายบรรยากาศให้เห็นจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ สิพากันไปเที่ยวไป อิหยังก็เพิ่นว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ จ้า พี่นีก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปยาวแล้วเนาะ แล้วก็เสียงเพิ่นเฮ็ดให้สร้างความรำคาญให้คลิปพร้อมค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดหม่องเก็บรถให้พี่นีอยู่เป่งๆ ปังๆ อยู่ข้างๆ พุ้นจ้ะ แต่ว่าก็ไกลเติบอยู่ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังออกอยู่ บ่เป็นหยังปานใดเนาะค่ะเนาะ จ้ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำ สร้างที่เก็บรถเนาะ สร้างภาษาฝรั่งเศสว่า construire construire เป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ เป็นการสร้างเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ เมียฝรั่ง NSP Channel สาวอุดร จอนสิแลนด์ บ๊ายบาย ฝากรักฝาก